สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกัน Nang Mew Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่จ้าพี่น้องจ้าหวัดดีหวัดดี ยังไม่มีเผือกสองหัวนะจ๊ะสิแกงบวด เพราะว่ามันได้นี่ก็ได้มาจากเพื่อนร่วมงานนะจ๊ะ เพื่อนคนนั้นเวียดนามนะจ๊ะ เพื่อนอยู่ไกลอันลานเอเชียนะ เห็นอีหยังเพิ่นก็คือเห็นนางแมวเด้อค่ะ ก็นางแมวโชคก็ถือว่าโชคดีไปอย่างหนึ่งนะจ๊ะเนาะแบบว่า เจอเพื่อน เพื่อนที่น่ารักนะจ๊ะ ทุกๆคนเลยนางแมวสิมาหั่นเผือกเลยค่ะนางแมวปอกแล้วก็อัน เอ่อปอกแล้ว เรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะนางแมวก็สิมาหั่น แบบว่า สดๆเลยจ้ะนางแมวสิบ่ สิบ่ต้มเผือกกันก่อนเนาะจ้ะนางแมวสิแกงแกงไปเลยเขาเอิ้นว่าแกงบวดแกงบวดเผือกนะจ๊ะ สูตรนี่น่ะสมัยที่ว่านางแมวอัน ขายของนะจ๊ะขายอันขนมหวานเนี่ย เพิ่นสิพาเฮ็ดแบบนี้ตลอดเลยจ้ะ นางแมวขอหั่น แล้วแต่ว่าผู้ใดมักชิ้นแบบใดเด้อจ้ะ มักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็จัดไปโลดจ้ะแต่ว่านางแมวสิเอาประมาณนี้เนาะ มัก ค่ำนะ สดหวานๆนะจ๊ะ แซ่บๆ เผือกในแกงกระแสบเด้อจ้ะแกงกะทินะ กะได้มาสองหัวใหญ่ๆเลย จ้ะ นะจ๊ะ จักภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นหยังเนาะจ้ะเผือกนี่บ่ฮู้เด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวอันนางแม่สิพยายามหาอัน ว่าเขาเอิ้นอีหยังเนาะ ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยตามต้องการเด้อจ้ะเด้อ สูตรนี่สมัยนางแม่ไปเป็นแม่ค้าขายขนมหวานซอยเพิ่นนั่น ซอยเพิ่นขายขนมหวานน่ะ นางแม่หั่นจนว่าหั่นเอาเนื้อเจ้าของอีหลีเด้อพี่น้องจ้ะหั่นหั่นเผือกให้เพิ่นนะ หั่นเผือกให้เพิ่นแกงน่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเนาะ อ่ะ เผือกแกงบวด แกงบวดเผือกบ่จ้ะ กะหลายอยู่เด้เนาะ นั่นแหละเด้พี่น้องจ้าบ่ได้กินนะ เนี่ยจ้ะแล้วแม่ก็สิมีเอ่อเผือกมาจ้ะ น้ำตาลเกลือแล้วก็กะทิหนึ่งกระป๋องจ้ะ นี่แหละค่ะคือส่วนส่วน องค์ประกอบอาจารย์ตวัตถุวัตถุ วัตถุดิบเออเนาะต้องว่าให้ถึงไงเนาะพี่น้องจ้านี่คือวัตถุดิบของนางแมวเนาะจ้าเนาะเฮาก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า อ่านางแมวก็สิมานะคะตั้งตั้ง เอ่อหม้อนะจ๊ะ อ่าขอเปิดกะทิก่อนนะจ๊ะเด้อ เปิดไฟ นะคะน้องแม่สิ ต้มใส่กับกะทินี่ละจ้ะ ต้มมันนะคะกะทิหนึ่งกระป๋อง <coughs> บ่ได้ละลายนะจ๊ะ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อีหยังเนาะมันติดคอนี่เนาะฮะ นะจ๊ะ ให้กะทิละลายก่อน อันนี้คือการละลายกะทิเว้ยบอกไปเขาบ่หูเนาะ <laughs> นะจ๊ะก็ว่าไปสละหูเบิดทุกคนแล้วนะจ๊ะคือ คือการ อ่าน้องแม่ นี่ให้เบิ่งนะจ๊ะ กับคล้ายๆกับว่าเฮาต้มเผือกกับน้ำนะจ๊ะ กะทิเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะจ๊ะแล้วก็จะใส่เผือกลงไปเลย อัน น้ำปักมือน้องแม่ไปถอนหญ้าในสวนโนเสาร์นี่พี่น้องเอ้ยก็ยังวะ น้ำก็เสียบมือซะแม่ นี่จ้ะฮักก็ต้มเผือกไว้ก่อนนะจ๊ะต้มเผือกกับกะทินี่นะจ๊ะ เนี่ยเผือกมันก็เริ่มเริ่มอันนี้ละจ้ะ ในราคาสูตรนี่ละที่สมัยก่อนน้องแมวเป็นเป็นลูกน้องอันร้านขนมเพิ่นเนาะเพิ่นพาเฮ็ด กล้วยบวชชีนี่ต้มเด้อจ้ะ ถ้าสิเฮ็ดกล้วยบวชชีนี่แต่เผือกนี่เพิ่นเพิ่นบ่ต้มเลยค่ะเพิ่นเพิ่นต้มกับน้ำกะทิเลยจ้ะ แล้วมันสิเฮ็ดให้แบบแบบมันเป็นเนื้อข้นๆเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำตาลนี่อย่าฟ้าวใส่จ้ะ ให้เผือกเฮาได้ที่ซะก่อนนะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือ แต่ว่าเกลือเนี่ยเฮาสิใส่ไปพร้อมกับตอนเฮาต้มเลยก็ได้จ้ะ แต่ว่าน้ำแม่สิยังบ่ใส่นะจ๊ะให้มันได้จักแป๊บนึงก่อนเนาะ นะจ๊ะเนี่ยเฮาต้องคอยบ่ให้กะทิเป็นก้อนนะ โอ้ยสมัยตะกี้น้องแม่เฮ็ด กับเพิ่นนี่หั่นจนว่าหั่นเอาเนื้อเจ้าของขาดเป็นชิ้นเลยจ้ะเย็บห้าเข็ม หั่นเผือกนี่ล่ะ นะใส่เกลือเดี๋ยวนี้แม่สิใส่เกลือไป เกลือนี้นางแม่จะใส่ไปยังบ่ใส่หมดเด้อค่ะช้อนเครื่องช้อนชาซะ อย่ามันเค็มเนาะ แต่ว่ามันก็สิตัดหวานตัดให้มันมีรสชาติกลมกล่อมนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอิหยังรบกวน ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะแต่เสียงน้องแมวเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะน้องแมวเป็นคนมักเว้าเนาะ ก็สิเว้ามากสักนิดนึงนะจ๊ะเนาะนิดเดียวเด้นี่จ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้หลายพอดีเด้นี่ เว้าเนี่ยบ่ได้เว้าหลายเลยเว้าหน่อยๆนึงนี่ นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ น้องแมวก็ได้ที่แล้วนะจ๊ะได้ต้มเผือกได้ที่แล้วน้องแมวสิใส่น้ำตาลไปเลยน้ำตาลหนึ่งถ้วยนะจ๊ะเฮาค่อย ค่อยมาเบิ่งเอานะจ๊ะว่ามันมัน หวานหรือบ่หวานเฮาค่อยเติมใหม่ก็ได้จ้ะถ้ามันหวานถ้ามันหวานพอดีแล้วก็คือพอดีเลยจ้ะ นี่ แต่น้องแม่บ่ได้กินเลยนะจ๊ะนะต้องอบไว้อีกสักประมาณสิบนาทีค่ะต้องอบเผือกไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ
Oh, oom Jos is hier.
นะคะ น้องแม่ก็สิพอแล้วจ้ะ ในราคาเดี๋ยวจักหน่อยให้ไปกินกันเนาะจ้ะเนาะปิดไฟเลยจ้า นะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนน้องแมวกินเนาะ นี่พี่น้องจ้าครบสิบนาทีที่น้องแมวถิ่มไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่ นะคะ เปื่อยอย่างดีเลยพี่น้องจ้านี่เห็นบ่ นะคะเราก็มาตักโซยกันเลยจ้า มาพี่น้องจ้านี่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 เผือกเผือกนะจ้า อืม โอ้ย น่าเราเลยพี่น้องจ้าไม่ได้กิน ห้อง แซ่บมาเด้อ เผือกบด เผือกบดนะจ๊ะ โอ้มันยอมันตอนจะกินมา อืมแซ่บ ฮ้อน แซ่บ มันสิหวานหวานมันมันๆพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นังแม่หน่อยเด้อค่ะ บ๊ายบาย